จะรู้ได้อย่างไรว่าเราอยู่ในภาวะ Burnout หรือภาวะหมดไฟ นี่คือ ห้า สัญญาณเตือนที่พบบ่อย หนึ่ง เหนื่อยล้าตลอดเวลา แม้จะพักแล้วก็ยังไม่หาย สอง ไม่มีสมาธิ ทำงานผิดพลาดบ่อย สาม หงุดหงิดง่าย ไม่อยากคุยกับใคร สี่ รู้สึกไร้ค่า เหมือนงานที่ทำไม่มีความหมาย ห้า ไม่อยากทำสิ่งที่เคยชอบ ขาดแรงบันดาลใจ ถ้าปล่อยไว้นานๆ Burnout อาจกระทบทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และความสัมพันธ์รอบตัว แต่คุณเริ่มแก้ได้ด้วยวิธีง่ายๆ เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเบาๆ ทำสิ่งที่ชอบ และพูดคุยกับใครสักคนที่คุณไว้ใจ จำไว้นะคะ Burnout ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือสัญญาณว่าคุณควรพักบ้าง ดูแลกาย เติมพลังใจ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ สุขกายสบายใจสตอรี่ ดูแลกาย เติมพลังใจ ทุกๆวัน ถ้าอยากดูแลทั้งกายและใจไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามสุขกายสบายใจสตอรี่นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยเติมพลังใจให้ทุกวันของคุณ